สวัสดีครับ FC ทุกท่าน นานแล้วนะครับ ที่ภคพลไม่ได้ลงคลิป เนื่องจากว่าช่องภคพลขณะนี้ ถูกปิด การสร้างรายได้นะครับ แก้ไขช่องยังไม่ผ่านนะครับ ร่วม 6 เดือนแล้ว ตอนนี้ก็ พยายามลบคลิปเก่าๆที่มีปัญหา ตรวจสอบคลิปนะครับ แล้วก็จะได้เริ่มลงคลิปใหม่ ตอนนี้ก็พยายามแก้ไข รอบแรกสมัคร ครบ ปรากฏว่าตรวจสอบไม่ผ่านนะครับ ตอนนี้เขาให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง ก็คงจะเป็นวันที่ 22 มีนา ที่จะถึงนี้นะครับ อีก 2 เดือน ตอนนี้ลบคลิปไปเยอะแล้วครับ จาก ที่มีคลิปอยู่ประมาณ 3,000 ตอนนี้เหลืออยู่ 200 กว่าเองนะครับ